อี พี นี้จะเป็นการแปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษากรีก คือเราจะต้องเรียนมาทั้งหมดแล้ว แล้วเราถึงจะทำอันนี้ได้ เริ่มที่เวลาอะไร Τι ώρα είναι ถ้าจะตอบว่า it's quarter to three ก็คือก่อนบ่ายสามสิบห้านาที เราจะตอบว่า στις τρεις παρά τέταρτο ถ้าเวลาคือบ่ายสามโมงสิบห้า เราจะตอบว่า στις τρεις και τέταρτο τέταρτο แปลว่าสิบห้า หรือว่าครึ่งของครึ่งชั่วโมง ถ้าเราจะพูดว่าเป็นเวลาสี่โมงเช้าหรือว่าตีสี่ เราจะพูดว่า στις τέσσερις η ώρα το πρωί η ώρα แปลว่าเป๊ะ το πρωί แปลว่าตอนเช้า แต่ถ้าจะให้แปลตรงตัวจากภาษาอังกฤษเป็นภาษากรีกอะคำว่า it อะคือคำว่า είναι แต่ว่าคำว่า στις ที่เราใช้อะมันคือเหมือนกับ at ณเวลาที่อะไรอย่างเงี้ย στις ก็คือณเวลา แต่ถ้าตอบจะให้ตอบว่ามันคือก็ต้องใช้คำว่า είναι ก็เลยเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็น είναι ดีกว่า ข้อต่อไป มันคือสองโมงครึ่ง Είναι δύο και μισή ฉันอยากได้ตั๋วไปนิโคเซีย Θα ήθελα ένα εισιτήριο για τη Λευκωσία. รถบัสออกจากลานากาและถึงนิโคเซียในหนึ่งชั่วโมง λεωφορείο φεύγει από τη Λάρνακα και φτάνει στη Λευκωσία σε μία ώρα.
Το
ประโยคนี้ยาวหน่อย ฉันไปโรงเรียนทุกวันตอนเจ็ดโมงเช้า และฉันก็กลับบ้านทุกวันตอนบ่ายโมง Πάω στο σχολείο κάθε μέρα στις εφτά η ώρα το πρωί και πηγαίνω σπίτι στη μία κάθε μέρα το μεσημέρι. ต่อไปยาวอีกแล้ว ฉันต้องการตั๋วไปกลับเอเธนโดยเครื่องบิน เครื่องบินจะออกจากประเทศ Cyprus เวลาเท่าไหร่ และเวลาเท่าไหร่เครื่องบินถึงจะถึงสนามบินในเมืองเอเธน เป๊ะๆ หรือว่าประมาณ แปลประโยคแรกก่อน Θέλω ένα εισιτήριο με επιστροφή για την Αθήνα με αεροπλάνο. ประโยคต่อไป Τι ώρα φεύγει το αεροπλάνο από την Κύπρο και τι ώρα φτάνει το αεροπλάνο στο αεροδρόμιο στην Αθήνα ακριβώς ή περίπου.